พาชมรถภายในงานมอเตอร์เอ็กซ์ไปกัน e ีซูซุแม็กซ์ท็อป2ีเท้ายบยกท็อปซีเตไทยแลนด์มิวเอ็กซ์อาร์เอสยกฟอร์ดเอ็กซ์ซีรีส์สองจุดสองแม็กฟอร์ดสองศ c มิวเอ็กซ์ t อนติเมแต่งเต็มลำ3 0 0แสนกว่าสปาร์ค x 4, 4, 4งบแต่ง0 0แสนบาทมิวเอ็กซ์แงบแต่ง3 0 0แสนไฮแลนเดอร์แต่ง Top ปซีเกต วีคอร4ค4 3.0 Macford X Series 2.2 Macford Specab a c 2.2 Macford New XRS 2.2ใหม่ Cap 4 2.2 Macford Highlander 2026พร้อมกล้องรอบคัน New X e l e g a n c 2 2.2 May ลดายในงานทั้งหมด15คัน